สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มาแบ่งปันในส่วนของหลัก 10 บน นะงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2566 นะครับ ก็จะขออนุญาตใช้ชื่อคลิปว่า 10 บนแม่นๆแบบนี้นะครับแล้วก็ในภาพ แอดมินก็มีสูตรสำหรับนะเด่นหลัก 10นะเป็นสูตรมาตรฐานนะครับก็ประมาณ 2 สูตรนะแล้วก็มีสูตรตัดคู่คี่สำหรับหลัก 10 บนอีก 1 สูตรรวมเป็น 3 สูตรและก็จะมีในส่วนของเทคนิคนะครับในการหาตัวเลขที่เป็นเด่น 10 หน่วยเพื่อคัด 10 บนนี้ให้เหลือตัวเลขที่น้อยที่สุดนะครับพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปดูในส่วนของการคำนวณกันนะครับไปรับชมครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของ 10 บนในสูตรที่1นะซึ่งในงวดก่อนก็คำนวณได้ 6 7 8 9 0 1 นะออกตัวเลขก็คือ 272 ตรงนี้นะครับเลข 7 ก็มาตำแหน่งของ 10 บนก็ถือว่าถูกต้องนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในงวดที่จะถึงก็คืองวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 66 นะครับตามนี้ นะ ก็สูตรนะครับเราจะใช้ในส่วนของหลักแสน หลักแสนก็คือเลข1นะนำเลข1มาใส่นะครับหน่วยรางวัลที่1ก็คือเลข2นะนำเลข2มาใส่หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลข9นะนำเลข9มาใส่แล้วก็บวก3คงที่1บวก2เป็น3นะ3บวก9เป็น12เอาตัวหน่วยคือเลข2และนำเลข2บวก3ก็เป็น5เดินหน้าไปจำนวน6ครั้งจะได้5 6 7 8 9 0อันนี้ก็จะเด่นในส่วนของหลัก10บนในงวดที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของสถิติของเขานะครับตามนี้ สูตรนี้เดินดีและยังไม่ผิดนะ จะเอาสูตรเดียวไหมนะต้องถามใจดูก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสูตรนะครับถ้าท่านสมาชิกสนใจเรื่องสูตรก็แคปหน้าจอไปนะถ้าสูตรเดินต่อก็สามารถที่จะคำนวณต่อได้เลยตามนี้นะ อันนี้ก็จะเด่นนะหลัก10บนก็คือ5 6 7นะ8 9 0นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดู10บนอีกสูตรหนึ่งนะครับไปรับชมครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น10บนอีกสูตรหนึ่งนะก็เป็น6ตัวเช่นเดียวกันนะในงวดก่อนนะครับก็คำนวณได้2 3 4 5 6 7ออกที่272เลข7ก็เข้ามาตำแหน่งของหลัก10ก็ถือว่าถูกต้องนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นงวดใหม่นะ ก็งวดประจำวันที่16นี้นะครับ10บนนะสูตรนะครับเราใช้ของการคำนวณคือหลักก็คือหลักพัน คือเลข5ตัวนี้นะครับนำเลข5มาใส่10ล่างนะ10ล่างคือเลข0นะครับนำเลข0มาใส่แล้วก็หน่วยครั้งที่4 1 2 3 4หน่วยครั้งที่4คือเลข6ตัวนี้นะครับก็นำเลข6มาใส่5บวก0เป็น5 5บวก6เป็น11เอาตัวเลข1แล้วก็เดินหน้าไปจำนวน6ครั้งก็จะได้1 2 3 4 5 6นั่นเองนะครับ ทีนี้นะสูตรนี้ก็มีผิดอยู่1ครั้งตรงนี้นะก็แต่จริงๆแล้วก็เดินดีนะตามนี้นะครับ เอาตั้งแต่ต้นปีเลยปลายปีที่แล้วนะครับสูตรนี้จริงๆแล้วสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว อันนี้แอดมินก็นำมาคัดใหม่ตั้งแต่093นะครับตามนี้ เป็นสูตรเก่านะ ก็ ถือว่า กลับมาเดินต่อหลังจากที่ผิดไปงวดที่ออก019แล้วก็เดินต่ออีก2งวด งวดนี้จะมาไหมนะตัวเลขก็คือ1 2 3 4 5 6นะครับทีนี้ทั้ง2สูตร จะให้ท่านสมาชิกดูนะ อันนี้สูตรที่1ที่กล่าวไปข้างต้นนะ จะได้อยู่ที่5 6 7 8 9 0อันนี้จะได้อยู่ที่1 2 3 4 5 6ตามนี้ สมมุติ2สูตรนี้เป็นจริงมันจะชนกันที่5และ6นะดูนะครับ นะสังเกตง่ายๆนะครับชนกันที่5และ6นะ ก็เป็นไปได้ไหมหลัก10บน จะเป็นเลข5หรือจะเป็นเลข6นะก็ มีความน่าสงสัยนะครับทีนี้ถ้าเราไม่คิดเยอะนะเรา ก็จะต้องไปดูนะสูตรตัดสินนะตัดคู่คี่กันนะครับไปเราชมครับ ครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนของสูตรตัดคู่คี่นะซึ่งในงวดก่อนเราคำนวณเลข1เป็นเลขคี่นะหลัก10ก็เป็นเลขคี่เพราะออกที่เลข7เพราะนั้นก็ถือว่าการสันนิษฐานนี้ถูกต้อง ทีนี้งวดประจำวันที่16มิถุนายนนะก็คำนวณให้กับท่านสมาชิกแล้วตามนี้ มาดูเรื่องสูตรนะครับเราใช้ในส่วนของร้อยรางวัลที่1ก็คือเลข2ตัวนี้นะนำเลข2มาใส่หน่วยล่าง ก็คือเลข9นะครับก็นำเลข9มาใส่ตำแหน่งต่อไปก็คือหน่วยครั้งที่3 1 2 3หน่วยครั้งที่3ก็คือเลข1นะครับก็นำเลข1มาใส่2บวก9เป็น11เอาตัวคือเลข1และนำเลข1บวก1ก็เป็น2เพราะนั้นเลข2เป็นเลขคู่ เป็นไปได้ไหมนะเด่นหลัก10บนในงวดที่จะถึงจะเป็นเลขคู่นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสถิติของเขานะครับตามนี้ เดินดียังไม่ผิดเลยนะแล้วก็หวังนะครับจะเดินต่อนะ10บนเด่นเป็นเลขคู่เลขคู่ก็ประกอบด้วยอะไรครับ0 2 4 6และก็8นะ ก็ตามนี้นะ ก็ทีนี้เดี๋ยวเราก็กลับไปที่แผงของอีก2สูตรแล้วก็ไปวิเคราะห์กันนะครับไปเราชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาที่แผงอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งสูตรที่1ก็ได้5 6 7 8 9 0สูตรนี้ได้1 2 3 4 5 6ถ้าสมมุติว่าเอาตัวชนก็ประกอบด้วยเลข5แล้วก็เลข6และก็ในส่วนนี้ตัดแล้วได้เลขคู่ก็คือเลข6นะคือเลข6จะเด่นที่หลัก10บนแค่นั้นถ้าไม่คิดเยอะถ้าตามสูตรทีนี้นะแอดมินก็มีข้อมูลนะครับในส่วนของ ถ้าสมมุติว่านะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมนะ หลัก10บนของเรานั้นเด่น นะเด่นเป็น เลขอะไรครับเลขคู่นะแอดมินใส่ตรงนี้นะครับเลขคู่ นะ เด่น10เป็นเลขคู่นะครับเลขคู่ก็คือประกอบไปด้วย0 2 4 6และ8นะครับถ้าทั้ง2สูตรนี้เป็นจริงนะเด่นของเราก็คือเลขอะไรครับ เลข6นะไม่ต้องคิดเยอะนะครับ6อะไรนะ6แล้วก็อะไรตามนี้นะ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับแต่ ทีนี้แต่ ในกรณีที่นะมีเลข7งวดใดก็แล้วแต่ถ้ามีเลข7เอาแบบนี้แบบนี้นะครับ ให้เบนจะตั้งสมมติฐานขึ้นมานะ เคยได้กล่าวไว้ครั้งหลายๆครั้งนะครับงวดใดที่มีเลข7นำเลข7นั้นนะครับบวกตัวแทนก็คือบวก5ตัวแทนของเขาบวก5ก็เป็น12เอาตัวหน่วยคือเลข2นะตำแหน่งนี้บวกเลขอะไรครับถ้าใครจำได้นะบวก3ของที่นะครับก็จะเป็นเลข5นะ และอีกตัวหนึ่งก็คือบวก1ก็จะเป็นเลข6เพราะฉะนั้น6เรามีอยู่แล้วถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นตัวที่เหลือตัวของมันเอง นะเลขตัวแปรนะเลขที่เป็น ค่าคงที่ก็คือ2แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเลข5 7 2 5 6แอดมินคิดว่านะกลุ่มของตัวเลขนี้อาจจะมา10หน่วยบนนะครับหรืออาจจะมาครบ3ตัวท้ายและวันที่1ในงวดต่อไปอ่ะมาดูกันตรงนี้ ให้มองตัวเลขนะครับก็คือเลข7เลข2เลข5แล้วก็เลข6นะ4ตัวเลขนี้เราไปดูแล้วก็เทียบอ่ะทีนี้แอดมินจะย้อนอดีตไปตั้งแต่งวดประจำวันที่16 เมษายน64เลยนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับตามนี้นะอันนี้ก็จะเป็นงวดที่แอดมิน เคย ตรงนี้ ตั้งแต่ปี64นะปี64เลยตรงนี้นะครับ งวดใดมี7อันนี้ก็ยังไม่ได้ลบไปเลยนะครับก็ตามนี้นะเอามาเช็คดู เช็คดูนะครับ งวดไหนมีเลข7อยู่ งวดนี้517นะงวดนั้นดังมากตั้งแต่ ที่ แม่น้ำหนึ่งนะครับได้ ทำนายผลไว้ในการจุดธูปนะครับออกตัวเลขตรงกับแม่น้ำหนึ่งก็คือเลข งวดนี้นะครับถ้าใครจำได้ตั้งแต่1 กรกฎาคม 64 ถ้าสมมุติว่า110หน่วยรางวัลที่1นะครับ งวดใดมีเลข7อยู่เช่นงวดนี้นะมีเลข7อยู่งวดต่อไปมันจะต้องมีเลขพวกนี้ผสมอยู่7 2 5และก็6เห็นไหมครับ7 2 5 7 2 5มาครบเลยนะ แล้วงวดนี้นะมีเลข7ตกที่หลักร้อยลองดูนะครับว่ามี7 2 5 6หรือไม่ มีเลข6เลข2ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ลองไล่ไปดูงวดนี้มีเลข7ที่หลักร้อยนะครับแล้วเราก็ดูว่ามี7 2 5 6หรือไม่ ก็มีเลข7ตัวของเขาเองแล้วก็มีเลข5ถูกต้องไหมครับ ไล่ไปอีก มีเลข7อีกแล้วนะ1 7 1เลข7เป็นหลัก10นะงวดปัจจุบันของเราออก272ดูสิครับว่าเลขที่ต่อมาจะมีเลขกลุ่มนี้ติดอยู่หรือไม่นะ3 7 2ท่านสมาชิกเห็นอะไรมันเป็นเรื่องแปลกนะครับตามนี้นะ72อีกแล้วนะครับ งวดต่อมานะก็มีเลข7ตัวมันเองก็คือตัวนี้นะแล้วก็ชอบมา10หน่วยนะครับทีนี้ เลข7ตกที่หลักหน่วยดูนะครับว่าจะมีเลขนี้อยู่หรือไม่7 6 1 7แล้วก็6ติดนะครับนะ มี7มี5ตกอยู่เห็นไหมครับเด่น10หน่วย นี่ก็ไม่มีแล้วนะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นะ ดูนะตัวนี้มี5 9 7แล้วก็ตัวต่อไปจะมีเลขกลุ่มนี้อยู่หรือไม่ มีเลข5ติดอยู่เห็นไหมครับ แล้วก็จะมา10หน่วยด้วยนะครับ แล้วก็ไล่มามี8 6 7ที่ผ่านไปนะครับ ก็จะมีตัวเลข618เลข6เห็นไหมครับมาตำแหน่งของหลักร้อยนะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะ เอาไปไวๆ807ดูนะครับว่ามีเลข7 2 5 6อยู่หรือไม่417เห็นไหมครับมีเลข7ตัวของเขาเองติดอยู่นะ มี7อยู่มี7 2 5 6หรือไม่มีเลข5เห็นไหมครับ ไล่ไปเรื่อย นะ ก็ดูตามนี้นะครับ703มีเลขกลุ่มนี้ติดอีกหรือไม่นะ669เลข6เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับตามนี้นะ มีเลข7อีกแล้วนะครับก็คือ789ตัวนี้789ก็คือ มีเลข5ติดอยู่เห็นไหมครับเลข5ติดอยู่นะ อันนี้ก็ไล่ไปเรื่อยอันนี้หมดหน้าแล้วของเขานะครับเราก็มาดูตรงนี้ นะ ไล่มาเรื่อย417นะที่กล่าวไว้นะก็ตามนี้อันนี้873มีเลข7ติดหลัก10ก็907ตัวของเขาเอง นะแล้วก็ตรงนี้ แล้วก็มางวดที่เราได้727ท่านสมาชิกดูแล้วนะครับตัวเลข7256ควรจะมีเลขอะไรติดนะสำหรับ3ตัวท้ายรางวัลที่1โดยเฉพาะ10หน่วยบนนะแอดมินมองที่เลขอะไรพอจะทราบไหมครับเพราะว่าหลักเด่น10บนเป็นเลขคู่ เพราะนั้นตัวที่เหลืออีกตัวหนึ่งคือเลขอะไรครับ เลข2แต่เลข2ติดดับอยู่นะหลัก10นะครับ แอดมินคิดว่าไม่เลข6ก็เลข2ก็น่าจะติดสำหรับหลัก10บนนั่นเองเพราะนั้นอีกตัวหนึ่ง นะที่แอดมินสงสัย นอกจากเลข 6x แล้ว นะครับก็จะมีเลข 2x นั่นเองนะก็จะมี2ตัวเลขนะครับตามนี้นะ ก็เป็นแนวทางนะครับเพราะนั้นแอดมินก็เลยนำมาใส่ของตัวเลขดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เราก็มานะสรุปในแผงนะครับ10บนแม่นๆนะครับงวดประจำวันที่16มิถุนายนพ.ศ. 2566นะครับแอดมินจะวางไว้เพียงแค่2ตัวเลขเท่านั้นก็คือเลข 6x แล้วก็ตัวแปรสำคัญก็คือเลข 2x ถ้าสมมุติว่าทั้ง2ตัวเลขนี้ไม่มาเลข7จะเป็นตัวเด่นทันทีนะแอดมินจะใส่ตรงนี้ไว้นะครับถ้านะแอดมินจะบอกตรงนี้นะครับถ้าเลข6กับเลข2ไม่มาที่หลัก10เลขที่จะมานะครับก็คือเลข7นะเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าสมมุติว่าตามสูตรเลยนะเลข6ก็จะเป็นเลขเด่นนะเพราะว่า2สูตรนี้ชนกันที่เลข5และก็เลข6แล้วก็ตัดด้วยคู่คี่เด่นที่เลขคู่ก็คือเลข6ถึงแม้เลข6ก็ติดดับเหมือนกันนะแต่ว่าในสูตรถือว่าเด่นนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวแปรก็จะมีเลข2เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ2ตัวเลขเท่านั้นนะแล้วก็แต่ถ้าใครจะใส่เลข7ซ้ำอีกงวดหนึ่งอันนี้ก็เป็นตัวกันนะครับสุดท้ายนะครับแอดมินก็หวังว่าข้อมูลดังกล่าวจะเดินต่อนะครับแล้วก็ มีโอกาสที่เราจะถูก10บนกันนะแล้วก็ในคลิปหน้านะครับแอดมินก็จะมีในส่วนของหลักหน่วยแล้วก็ในส่วนของสูตรนะที่เป็นคู่เงินนะคู่เงินในที่นี้ก็คือแต้มนะจะมีตัดแต้มในส่วนของแต้ม2ตัวบนมาฝากซึ่งก็จะมีแต้มตัดคู่คี่นะแล้วก็ประกอบกับแต้มที่เดินดี2ตัวบนที่ผ่านมานะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันในส่วนของหลักหน่วยบนต่อนะครับสวัสดีครับ